โอ้ ลมลมสวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมในรายวิชาดนตรีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์กับบทเพลงนะครับผม เพลงแต่ละเพลงเนี่ย ที่เราได้ขับขานกันมาเนี่ย เราต้องขับขานหรือกล่าวอารมณ์ผ่านทาง เสียง ซึ่งเสียงเนี่ย ผู้รับจะฟังผ่านทางหู แน่นอนนี่คืออวัยวะที่จะทำให้ เราได้ยินบทเพลงแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ จะทำให้บทเพลงเนี่ย ทัชหรือจับต้องได้ ถึง ท่วงทำนองของบทเพลงนั่นคือ หัวใจของเรา เขาบอกต้องใช้ใจฟังนะถึงจะฟังแล้วจะได้ยินเสียงของบทเพลงมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนอ่ะมานี่มานี่มานี่โอ้โห อ่ะ อ่ะชึบ อ่ะ อ่ะนี่นะครับผม บทเพลงเพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้ รถมอไซค์มา เพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้นะครับผมเราจะมี เพลงตัวอย่างเพลงมาให้นักเรียนฟังไม่ได้ให้ชมนะครับไม่ได้ตัดมา เอ็ม ดี ตัดมาเฉพาะตัวไฟล์เพลงมา แล้วจะให้เราฟังเพลงว่าเพลงดังกล่าวแต่ละเพลงเนี่ย เป็นอย่างไรมั่ง ให้ความรู้สึกอย่างไร แล้วนักเรียนลองตอบคำถามท้ายชั่วโมงว่าแต่ละเพลงเนี่ยเราฟังแล้วให้ความรู้สึกยังไง อย่างเช่นเพลงแรกเลยนะครับผมนักเรียนลองฟังเลยเพลงแรก ชื่อเพลงคำหวานเพลงนี้เป็นเพลงไทยเดิมเป็นเพลงบรรเลงโอ้ยหนักไม่ไหวแล้วลูก อ่ะต่อ เป็นเพลงไทยเดิมนะครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่องโหมโรงถ้าพร้อมแล้วอ่ะลองไปฟังได้ครับ อ่านักเรียนฟังแล้วรู้สึกยังไงนะครับผม คุณ เล่าเกริ่นมานิดหนึ่งแต่ว่าเพลงคำหวานเนี่ยเพลงคำหวานเนี่ยในภาพยนตร์นะครับผมเป็นเพลงที่ เจ้าสอนเนี่ยครูสอนในในเรื่องนะครับผมตอนนั้นเจ้าจางวางสอนเจ้าสอนเนี่ย ในชื่อเรื่องนะครับผมเขา สีซอ เพื่อจีบสาวเป็นเพลงแบบ มีท่วงทำนองที่ไพเราะเป็นหวานหวานซึ้งๆนะครับผม ก็มีความหวานสมชื่อเพลงคำหวานนะครับผมอ่ะต่อไปเพลงที่สอง ที่เราจะได้ฟังนะครับผมเป็นเพลง เพลงอะไรดีเอาเพลงนี้ก่อนละกันชื่อเพลงนางแมวถ้าจำไม่ผิดเป็นเพลงร็อกโบราณเลย ของ ศิลปินชื่อหินเหล็กไฟ อ่ะพร้อมแล้วลองไปฟังดู อ่าเพลงนี่เป็นเพลงร็อกนะครับผมให้อารมณ์ที่รุนแรงนะครับผม มีถ้อยคำที่สะใจนะ นี่คือเพลงนางแมว ต่อไปเพลงที่สาม เอาเพลงฟังสบายๆมั้งไม่รู้สบายจริงหรือเปล่านะครับผมเพลงนี้นักเรียนน่าจะเคยฟังหมดทุกคน ก่อนฤดูฝนอ่ะลองฟังดูครับเพลงนี้
เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกวันมีแต่เธอก็เลยไม่ได้ว่าเธอก็มองกันได้บนท้องฟ้า
อ่าฟังแล้วนักเรียนรู้สึกยังไงกับท่อนที่ท่อนตัวอย่างที่นี่ เดี๋ยวนักเรียนไปตอบท้ายคลิปแต่ท้ายคลิปมีใบงานนะครับนักเรียนก็ไปตอบท้ายคลิปนะครับผมต่อไปเพลงที่สี่เดี๋ยวก่อน สามไปมีนางแมวก่อนฤดูฝน คำหวานอ่ะเพลงต่อไป เพลงต่อไปเพลง เพื่อชีวิตกันบ้างเพลงจากศิลปินเพื่อชีวิต เดือนเพ็ญอ่าฟังยังไงฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคิดถึงอะไรให้ท่วงทำนองที่เราฟังแล้วคิดถึงบรรยากาศแบบไหนลองตอบท้ายคลิปอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูก่อนครับผมอ่ะฟังได้
เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม
อ่าโอเคนะครับผมสังเกตครูจะตัดมาเป็นเพลงช่วงสั้นๆนะครับผมเพราะว่า เออถ้าเกิดตัดยาวไปเดี๋ยวติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวคลิปโดนลบนะครับก็จะตัดมาช่วงสั้นๆถ้าใครฟังอยากฟังเต็มๆก็ชื่อเพลงไป search ได้ไปค้นหาทาง YouTube ได้นะครับผมเพลงเดือนเพ็ญโดยศิลปินคาราบาวนะครับผมเพลงหนึ่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินครูไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินเปล่าแต่เพลงหลักแปดสิบล้านวิวอ่าชื่อเพลงอะไรนะครับผมชื่อเพลงอะไร ชื่อเพลงแดงกับเขียวของศิลปินชื่อไททศมิตรนะครับผมนักเรียนไปหาฟังเพลงเต็มๆได้เพลงค่อนข้างมีอารมณ์ที่เร้าใจเลยอ่ะเป็นยังไงลองไปฟังตัวอย่างเพลงครับผม
เมื่อถึงคาดถึงคราวที่มาลาย ผลสุดท้ายกลัวตายเป็นแม่งทุกคน
อ่ะไปฟังแล้วนะครับผมแดงกับเขียวคืออะไร เป็นการเป็นชื่อคนพูดง่ายๆเราเราเราที่มาของเพลงแบบหนึ่งเผื่อใครไม่เคยฟังเป็นชื่อคนสองคนชื่อแดงกับเขียว เขาบอกในเนื้อเพลงนี่ก็คือแบบ แดงนี่เป็นแบบคนที่จะมาต่อยตีกับเขียวแต่สุดท้ายแดงก็สู้เขียวไม่ได้เพราะเขียวพวกเยอะกว่าแล้วคนเสียใจสุดท้ายก็เป็นพ่อแม่ของ เจ้าแดงเขานี่เองนะครับผม ก็แต่เนื้อเพลงนี่ไม่ใช่เป็นเนื้อเพลงที่ มีความร็อกมีความรุนแรงเป็นความยังไงนักเรียนลองไปบรรยายเอานะครับผม และเพลงสุดท้าย เราเพลงผ่อนคลายมั่งเพลงเครียดๆมั่งเพลงสุดท้ายเอาเพลงที่มันผ่อนคลายแล้วก็ดูเข้ากับบรรยากาศโรงเรียน คือเพลงอะไรครับผม ลองฟังดู
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกม หมดถลกหนังมันออกมาหมด
อ่ะฟังเสร็จแล้วเมาคลีเรารู้สึกยังไงเพลงเมาคลีลองเขียนบรรยายมาว่าฟังเมาคลีเวอร์ชันนี้ แล้วรู้สึกยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาได้โอ้เกาคันคัน นะครับผม อ่ะ วันนี้ก็จะเป็นคาบเรียนง่ายๆเรื่องของอารมณ์ของเพลงนะครับผมก็มีเนื้อเพลงมา ห้าหกเพลงเอ้ยมีเพลงมาให้เรียนฟังตัวอย่างเพลงมาถ้าเกิดใครสนใจเพลงตัวเต็มก็ไปฟังได้ที่ช่อง YouTube ของ ที่ได้บอกไว้นะครับผม search ชื่อเพลงไปก็เจอนะครับผมทั้ง ห้าหก เพลงนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมทำใบงานด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะครับใครได้ใครได้ ใครได้ชมวิดีโอนี้แล้วคอมเมนต์มาด้วย คอมเมนต์มาที่ วิดีโอครูด้วยนะครับผมครูจะได้ ติ๊กคะแนนไว้ให้คะแนนไว้ได้นะครับถ้าเกิดมีการให้คะแนนนะครับผม แล้วอย่าลืมงานถ่ายถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งเก็บชิ้นงานไว้เพื่อจะรอส่งในคราวเปิดเทอมด้วยนะครับผม ก็ อย่าเตะอย่าเตะลูกแมวที่คล้อง อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยดูให้เต็มนะครับผมก็ขอให้มีความสุขในการ เรียนออนไลน์ครั้งนี้นะครับผมอย่าลืมทำการบ้านท้ายชั่วโมงด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย